นะครับเรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับในระหว่างที่เราเอง ได้ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องยุทธภัณฑ์ทั้งชุดแล้วผมเชื่อว่า พระเจ้าอยากให้เราได้รับ การเจิมพระพรที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้าเรามา อธิษฐานด้วยกันนะครับเกี่ยวกับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดที่เราคุยกันในเอเฟซัสบทที่6ข้อ10ถึง18นะครับ อธิษฐานด้วยกันนะพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์เจิมเราทุกคน ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่เราจะอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เจิมพี่น้องทุกคน ขอพระวิญญาณช่วยเราด้วย เราขอรับ ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าสวมชีวิตของเรา ให้เรารู้จักความจริงของพระเจ้าสวมความจริง เป็นเข็มขัด คาดเอวของเรา พระบิดาเจ้าเราขอสวมด้วยความเชื่อ เดี๋ยวนี้ความจริงของพระเยซูจะไม่ละจากชีวิตของเราไป แต่ความจริงนั้นจะอยู่ล้อมรอบเอวของเรา อยู่ ล้อมรอบชีวิตของเรา เราขอบคุณพระองค์ พระเจ้าเราขอรับ ความชอบธรรมที่เหมือนกับ เกราะป้องกันอก ป้องกันอารมณ์ความรู้สึกจิตใจของเรา พระเจ้าจะไม่มีศัตรูใดมาตัดขั้วหัวใจของเราได้เพราะเราสวมความชอบธรรมของพระเยซู สวมความชอบธรรมที่พระเยซูทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์เพื่อล้างเราให้สะอาด โดยความชอบธรรมของพระเยซูนี่เองเราจึงได้รับความ ชอบธรรมและได้รับสิทธิในการเป็นลูกของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงสวม ทับทรวงเป็นเกราะป้องกันอกให้กับเราคือความชอบธรรมของพระองค์แล้ว โดยพระเยซูคริสต์เราขอสวมพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของเรา พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอรับรองเท้าแห่งข่าวประเสริฐในฝ่ายจิตวิญญาณของเราขอสวม รองเท้าแห่งข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข สวมเราทุกคน พระเจ้าที่เราจะเดินไปทุกที่ทุกแห่งนำพาสันติสุขความรัก นำพาข่าวประเสริฐของพระองค์ไปทุกที่ทุกแห่งพระเจ้า ขอพระองค์ให้เราพรักพร้อมในการดีที่เราจะไม่วิ่งออกไป โดยที่ไม่สวมรองเท้า พระเจ้าทุกที่ที่เราทุกแห่งที่เราไปขอสันติสุขนำหน้าชีวิตของเรา คนรอบข้างจะสัมผัสสันติสุขของพระเยซูจากชีวิตของเราได้ พระเจ้าเราขอรับ ความเชื่อ เติมเต็มความเชื่อในชีวิตของเราเหมือนดังเกราะ ที่ป้องกันลูกศรเพลิงของพยามาร ป้องกันความเท็จทั้งหลายที่มารพยายามใส่เข้ามาในชีวิตของเราพยายามยิงเข้ามาในชีวิตของเราเราขอป้องกันด้วยโล่แห่งความเชื่อในมิติฝ่ายวิญญาณเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอรับความเชื่อที่เต็มล้น ในพระองค์ เป็นของประทานนะครับความเชื่อของพระเจ้าเจิมเราด้วยของประทานแห่งความเชื่อสิ้นทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอรับด้วยความเชื่อเดี๋ยวนี้ ที่เราเองจะรอดพ้นจากศรเพลิงแห่งความสงสัยศรเพลิงแห่งความหลอกลวงทั้งสิ้น เพื่อเราจะได้เดินอยู่ในความจริงของพระเจ้าเสมอ พระเจ้าขอพระองค์อวยพรเราเราขอรับ หมวกเหล็กแห่งความรอด ขอความรอดของพระเจ้าสิ่งที่เป็นการไถ่ของพระเยซู การงานที่สำเร็จแล้วบนกางเขนของพระเยซูสวมความคิดของเราเพื่อเราจะทำสิ่งใดเราคิดถึง ความสำเร็จของพระเยซูบนไม้กางเขน พระเยซูทำสำเร็จแล้วดังนั้นไม่มีสิ่งใดยากสำหรับเราเพราะว่าไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระเยซู เอเมนไหมครับพี่น้องฮะ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าที่ความรอดของพระเจ้าสวมความคิดของเรา สวมความคิดของเราในมิติฝ่ายวิญญาณเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ โดยพระเยซูเราจึงได้รับความรอด เท่านั้นความรอดไม่ได้มาทางความพยายามของเรา แต่มาทางพระเยซู ขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราขอรับ ความจริงในพระวจนะของพระเจ้าทั้งหมดขอให้เรารักถ้อยคำของพระเจ้า แต่ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเหมือนดังดาบที่ติดเพลิงอยู่ ที่เราถืออยู่ ที่มันอยู่ในปากของเราอยู่ในความคิดของเราอยู่ในสมองของเราอยู่ในทุกอนูในชีวิตของเราความจริงของพระเจ้าจะไม่ละจากไปจากชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นโลกอสหรือพระคัมภีร์ทั้งเล่ม หรือเป็นเลมาหรือเป็นถ้อยคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพูดในใจของเรา พระสัญญาทั้งสิ้นของพระเจ้าจะสำเร็จเป็นจริงและเราจะไม่ปล่อยให้วิญญาณชั่วมาเกะกะละลาในชีวิตของเราพระเจ้าขอทูตสวรรค์ของพระเจ้าประจำการอยู่เหนือชีวิตของเราที่จะมีชัยชนะในมิติฝ่ายวิญญาณเสมอ ขอบคุณพระองค์ ของประทาน ที่พระเจ้าประทานให้กับเราขอพระเจ้าขับเคลื่อนชีวิตของเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าการเจิมของพระองค์ทำงานอยู่ในชีวิตของเราฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์เราขอรับด้วยใจขอบพระคุณให้พี่น้องทุกคน ใช้ชีวิตอยู่ในความจริงและไม่ประมาทพอเรารู้ว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่และเรารู้ว่าศัตรูของเราก็คอย รอเวลาที่เหมาะสมอยู่เหมือนกันพระเจ้าขอประทานความรอดการช่วยให้รอด ทูตสวรรค์ของพระเจ้าต่อสู้เพื่อเราในมิติฝ่ายวิญญาณขออวยพรธรรมิกชนผู้เชื่อทุกคน ทั่วแผ่นดินโลกที่จะได้รับการปกป้องพิทักษ์รักษาคุ้มครองพ้นจากมารร้าย พระเจ้าขอลายล้อมเราทุกคนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอเจิมพี่น้องทุกคนที่ฟังอยู่จะได้รับพระพรจากพระองค์เราขอบคุณพระองค์ขอพระองค์เสริมกำลังเรี่ยวแรงพี่น้องทุกคนในการติดตามพระเยซูอย่างเข้มแข็งเราจะได้รับพระพรอย่างนี้ต่อไปทุกๆวัน ทุกๆวันทุกๆวันในการเดินกับพระเยซู เราขอบคุณพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระองค์ล่วงหน้าสำหรับพระพรมากมาย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง ฮาเลลูยาพี่น้องได้รับพระพรเอเมนไหมครับพี่น้องผมเชื่อว่า เราจะมีการ รับพระพรแบบนี้อธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบนี้ต่อไปเสมอนะครับเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้ารอคอยการตอบสนองของเราทุกคนเสมอ นะครับ ฮาเลลูยา